สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่วัดโนนคูณน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมดอกวิสทีเรีย หรือเรียกสั้นๆว่าซุ้มดอกวิสทีเรีย ที่ทุกท่าน คงได้มา ชมความสวยงามของวัดแห่งนี้แล้ว นะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ผมได้มีโอกาสมาวัดโนนคูณน้อย ก็เลยนำ คลิปมาฝากทุกท่านนะครับ เป็นซุ้มดอกวิสทีเรียนะครับ มารับชมคลิปกันครับ
ว่าเลิก ว่ามีศาสตร์ธรรมวาสนา ขอช่วยสุข สบายใจวิญญา อยู่ทุกวันทุกเวลา